ก่อนจะไปชมรีวิวอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกค่าย ทั้งญี่ปุ่นยุโรปและอเมริกา วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถซีดานยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Toyota Vios 2025 รุ่นนี้ถือเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ใหม่หมดจดตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Vios 2025 มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความโดดเด่นในทุกสภาพแสง ด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อแนวขวางเต็มความกว้างของรถ เพิ่มความหรูหราและล้ำสมัยส่วนล้ออัลลอยก็มีให้เลือกหลายลาย โดยมีขนาดตั้งแต่ 15-17 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อย สำหรับมิติตัวถัง Toyota Vios 2025 มีความยาวประมาณ 4,425 มิลลิเมตร กว้าง 1,740 มิลลิเมตร และสูง 1,480 มิลลิเมตร ฐานล้อกว้างขึ้นเพื่อเสริมความมั่นคงในการขับขี่ การออกแบบช่วงล่างก็ถูกพัฒนาใหม่ให้รองรับการเข้าโค้งและการขับขี่ในเมืองได้ดียิ่งขึ้น เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Toyota Vios 2025 ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มหนังแบบใหม่ให้สัมผัสนุ่มสบาย พร้อมแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบหรู มีการตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch และโครเมียมบางจุด เพื่อเสริมความรู้สึกพรีเมียมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้าน พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว ในด้านสมรรถนะ Toyota Vios 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร Dual VVTi ที่ให้กำลังประมาณ 106 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ประมาณ 138 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และประหยัดน้ำมัน โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตร ลิตรถือว่าทำได้ดีมากในกลุ่มรถซีดานขนาดเล็ก สำหรับระบบความปลอดภัย Toyota Vios 2025 จัดเต็มเช่นเคย โดยมีระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Vios รุ่นใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร มีการเพิ่มวัสดุซับเสียงในจุดสำคัญหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นบริเวณใต้ฝากระโปรง ห้องเครื่องหรือบานประตูเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบสบายตลอดการเดินทาง อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล ช่องชาร์จ USB-C ทั้งตอนหน้าและหลังและระบบกุญแจ Smart Entry พร้อมปุ่ม Push Start โตโยต้า วีออส 2025 เปิดตัวมาพร้อมหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ให้ฟีเจอร์ครบครัน ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้ง โดยคาดว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาท และอาจสูงสุดถึงเกือบ 800,000 บาทในรุ่นท็อป โดยรวมแล้ว โตโยต้า วีออส 2025 ถือเป็นรถยนต์ซีดานที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน มีดีไซน์ที่ดูดีภายในกว้างขวาง เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่อัดแน่นในระดับที่เกินราคา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราด้วยนะครับ พวกเรามีทั้งข่าวรถใหม่รีวิวรถจริง และวิดีโอเปรียบเทียบรถหลากหลายรุ่นจากทั่วโลก สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นอื่นเช่นแบบสคริปต์พูดหรือภาษาอังกฤษบอกได้นะครับ